ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม demo คนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube และหาเรื่องให้โดนแม่ตีนะครับนะอ่าวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับนะ ที่ผมเดินหาตั้งนาน โอ้โหเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะพามาทัวร์บ้านนะครับนะ แล้วก็ผมก็จะออกไปเดินเดินเล่นข้างนอกดูนะครับว่าเอ่อมันจะมีอะไรนะครับ เพราะว่าที่ผมไม่ได้อัดคลิปไปนี่ ผมมัวแต่สร้างบ้าน นี่นะครับ หมาใหม่ผม เดี๋ยวไปทำปกคลิปได้ไหมเนี่ยเหมือนหมาตัวจริงเลย <laughs> เออว่ะไอหมาตัวนี้มันเหมือนหมาของผมตัวจริงไหมลุกออกไปอีหมูชื่ออีหมูแล้วกัน เพราะว่าหมาตัวจริงของผมที่หน้าเหมือนมันแบบนี้ก็ชื่ออีหมู เฮ้ยหวัดดี ผมจะสู้กับมันนะครับนะ หมาไม่ต้องกลัว โอเคฆ่าทำไมก็ไม่รู้นะผมนะ <laughs> ฆ่าไปก็ไม่ก็ไม่ได้เลย เป็นไง ใช้ได้นะเราเนี่ย โอ้ยไม่ได้ลืมพาไปทัวร์ อันนี้นะครับก็จะเป็นห้องเก็บของผมก็มีแค่เตียงกับ เอ่อกล่อง แล้วก็สองอันนี้ ในนี้ก็เป็นขยะนะครับนะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เป็นที่ฟาร์มหิน นี่ก็เป็นบ้านที่ผมไม่รู้จะสร้างอะไรนะครับผมนะ มันมันมีพื้นที่ว่างแต่ว่า อุ้ย แต่มันไม่รู้จะสร้างอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่ไม่รู้มีไว้ทำไมเหมือนกันนะครับนะ เห็นว่ามันลึกดิ เข้าไปก็ไม่มีอะไร อันนี้คือคลิปนี้หลักๆน่าจะมาอัปเดตว่าผมมีอะไรพัฒนาการบ้างนั่นเนี่ย ตรงนี้ครับก็จะเป็นฟาร์มข้าวไม่มีอะไรมาก นี่ก็ฟาร์มแบะนะครับผมนะ ผมทำเป็นทางเดินเอาไว้นี่ เพราะว่าเห็นแล้วมันขัดใจ เห็นพื้นที่โล่ง ตรงนี้ครับก็เป็นบ้าน แต่บ้านไม่หลัก บ้านที่คิดด้วยตัวเองนะครับนะ ไม่ได้ไปก๊อปใครมา ไหนเดี๋ยวพาขึ้นบน ก็ไม่มีอะไร กระโดดลงเลยได้ปะโอ้โหแหลก เดี๋ยวผมเอาถังน้ำมาก่อนแหวนแหลกแป๊บนึงนะ รอเกมหายแหลกก่อน โอ้ย หยุดเฮา shut up มันปรับกราฟิกเกมได้เปล่าวะ ตัวนี้นะฮะ จะเป็นห้อง ห้องนอน อ่ะนอนเลยอะ มืด ผมเล่นไปก็ตายหลายรอบอยู่นะครับนะ แต่ไม่ได้อัดเอาไว้ เออโอเค Let's go สุดด็อก อีหมู มาเร็ว เออ อุ้ยอุ้ย เออเกาะนี้ที่ผมอยู่ทางเกาะผมปักไฟหมดเลยนะครับนะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ไม่รู้ทำไปทำไม ต่อบล็อกขึ้นไปแล้ววางน้ำ ทำให้สวยมั้ง ไม่รู้ดิ ไม่รู้ตัวเองคิดอะไรอยู่ๆก็สร้าง อือหือ แหลกแหลก อันนี้เป็นบ้าน น่าจะบ้านหลักของผมแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ผมทำตาม YouTube นะผมนะ ผมไม่มีสมองที่จะสร้างบ้านด้วยตัวเอง จริงๆก็มีแหละ แต่ว่าผมอยากเล่นแบบเล่นใหญ่ไปเลย มันก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามี มีฟาร์ม มีที่เก็บ เอ่อ มีอะไรอีกวะ โอ้ย โอ้ย แหลก คลิปนี้ไปไว มาไวไปไว แล้วก็มีฟาร์มวัว แล้วก็มีให้เดินรอบบ้าน โอ้ย มันปรับกราฟิกเกมได้ใช่ไหม แป๊บเด้อ เออ เดี๋ยวผมปรับกราฟิกก่อน โอเค ผมปรับแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันยังเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพาขึ้นบ้าน หมาหายไปไหนวะ เออ สุด็อก ผมมีหมาอยู่ตัวเดียว มันไปตายที่ไหนวะ ผมไม่อยากให้มันตาย อันนี้นะฮะ ก็เป็นทางเปิดไปได้ อ่ะ อยากเข้าทางนี้ให้ดูแล้วกันนะ ตรงนี้นะก็จะเป็นกล่อง เอ่อ ของสารพัดมากมาย ไก่กอง ผมเล่นไม่ค่อยไปไกลเท่าไหร่นะครับ ผมเล่นได้ไม่กี่วันเอง ผมเบื่อ Minecraft อยู่ช่วงหนึ่งฮะ แล้วก็มีเตา แล้วข้างบนก็จะเป็น เอ่อ ห้องนอน อันนี้นะ เอ่อ แค่ไอชั้นหนังสือเนี่ย ผมยอมรับเลยว่าผมปรับครีเอทีฟนะฮะ เพราะว่าผมกลัวมันไม่สวย ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมว่าไปเดิน เอ่อ สำรวจดีกว่า ผมจะไปสำรวจตรงเกาะนั้นนะครับผมนะ มันเป็นอีกไบโอมหนึ่ง ผมไม่ค่อยได้ไปสำรวจตรงนั้นนะครับ แล้วเราจะไปกันพร้อมกันวันนี้เนี่ยแหละ โอเค ว้าย โอ้ อื้อหือ ชีวิตมันลำบาก กราฟิกโทรศัพท์ก็จะระเบิด เอ่อ โอเค มันจะมีอะไร สุด็อกไปฆ่าแกะ ฆ่ามัน อี เอ่ม มา มาไปเร็ว สุด็อก โอ้ ชิต เหมือนจะมีแขกไม่ได้รับเชิญ เอ่ม อย่ากัดกันนะ อืม ผมตีมันก่อนเลยแล้วกัน อย่า อย่าทำอะไรหมาฉัน อย่าทำอะไรหมาฉัน นี่ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ หอยเหรอ คืออหย่างอ่ะ ไม่เป็นไร เราไปสำรวจดีกว่า เอามา เดี๋ยวแกคงวาร์ปขึ้นมาได้เองแหละนะ อืม ผมถือทอสไว้ตลอดดีกว่า อือหือ นี่มันไบโอมอีหยังสิ มันไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะ อืม jump scare dog อืม นั่นวัว เฮ้ย เอียงวะน่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน เออ อีหยังสิ เออ ขึ้น โอเค เดี๋ยวเอ้ยเอ้ย Who the hell are you? แกเป็นใคร แกเป็นใคร เอ่ม ผม ผมได้ยินมาว่าไอ้ตัวนี้เราต้องใช้ขน ขนแกะ ฆ่ามันเลยดีไหม นี่เนี่ย อืม มันคือตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะครับนะ มันทำอะไรด้วยก็บอกผมนะครับผมนะ ทำเป็นห้องได้เลยนะเนี่ย ทำไมรูมันเป็นรูโบที่สวยมากเลย อืม น่าจะหมดแล้วมั้ง เกาะนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ อีกที่หนึ่งเป็นไบโอม jungle หรือเปล่า น่าจะใช่ ผมไม่ค่อยรู้ชื่ออะไรใน Minecraft นะครับนะ เพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมเล่นเอง ผมไม่รู้อะไรเลย นี่นะครับก็คือต่อจากนี้ถ้าเกิดเปิดประตูไปก็คือ คือสถานที่ที่ผมจะสำรวจนะครับ โอเค ผมแทบจำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับสถานีตรงนั้นเลย โอเค ไบโอม jungle ไหนดูซิมันมีอะไร อุ๊ย เจอเนื้อ เจอเนื้อไก่ฟรี อืม นี่เจอนก เอาเมล็ดให้มันกินดีกว่า แต่ไม่มี อืม ไบโอมนี้มันช่างน่ากลัว ทำไมมันมืดจัง หรือว่าฟ้ามืดแล้ว เอิ่ม จริงด้วยฟ้ามืด มารีบกลับไปเร็ว ก่อนที่จะโดนสวบ เออเร็วเร็วเร็ว แล้วว้าย เดี๋ยวโดนผีกระสือผีกระหัง จับแดกนะครับมันนะ นี่นะเข้าใจไหม เดี๋ยวตายฉันจะไป ออกผจญภัยโอเค คลิปนี้ผมจะ ลงถ้ำดีกว่าไม่มีอะไรให้สำรวจละลงถ้ำดีกว่า เออแล้วมันจะมีถ้ำตรงไหนอีก ผมไม่อยากเอาหมาไปด้วยเดี๋ยวหมาผมตาย สงสารมัน เออเล่น Minecraft ให้เหมือนใช้ชีวิตจริงนะครับผมนะ การตายไม่ใช่เรื่องตลก เออ ตรงนี้ผมเคยมาอยู่นะครับถ้าเกิดผมตายก็ อีหยังสิ ผมไม่เคยได้ยินเสียงถ้ำ เอ้ย ฮึม ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลย อุ้ยมันลงไปลึกได้ ปิ้ว โอ้โอ้ มันเราจะมาผิดที่ อืมมันคือที่ไหนสิ ผมไม่เคยมาแต่มันมีการปักไฟเอาไว้ แสดงว่าผมเคยมาที่นี่ โอ้ creeper มากันเพียบเลย เออผมเหลือทอสอยู่อันเดียวปักไว้เว้ย โมดูกบ เออ อืม what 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 the fuck creeper สามตัวระเบิดไปเลยตายไปให้หมด เย็บ เออเออ where am I อ่ะ ผมผมมีทอดไม่พอ เออ อืม ผมต้อง ดวลกับมันอย่าอย่า อย่า บ้าโอเค รอดตาย เอ้ยอืม เฮ้ย โอเค ได้กระสุนเพิ่มหนึ่งอันอ่ะ อันนี้ไม่นับ โอเค กลับมาใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมมีทอส ปักให้ทั่ว ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะให้มอนไม่เกิดแต่ว่า เอ่อ มันจะได้มองเห็นนะโอ้ยเฮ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 ้ยตัวสลาม เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามใน Minecraft ไปซะแล้วอะไรแบบนี้อ๋อไม่ใช่ อือหืออือหือโอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้มันอยู่หลุมลึก โอ้โห what what the fuck what the fuck is this what อ๋อ อยู่นี่ ผมมาอยู่ไหนนะครับ ผมนะ ผมก็ไม่รู้ เออ ผมจะกลับขึ้นไปยังไงก่อน โอ้เอ้ย อือหือ ดีนะ เกือบได้ตายอีกรอบ ออกไปเลย กินเนื้อซอมบี้ให้หมดก่อนดีกว่า อืม งำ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  เออ มันอิ่มแล้วอ่ะ หิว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  เอิ่ม เอิ่ม โอเค จะกลับขึ้นไปไงวะเนี่ย โอเค โอ้โอ้ย ฮ่า ฮ่า เฮ้อ